ธุรกิจเครือข่ายตัวจริงอย่างอะโทมี่มีการเติบโตที่น่าจับตา ตั้งแต่เปิดบริษัทมาเป็นเวลา 13 ปี ไม่ใช่แค่การทำตลาดในประเทศ แต่การมีตัวตนอย่างเปิดเผยในด้านความงามและสุขภาพ ก็ได้รับความสนใจเป็นอันดับต้นๆเช่นกัน ด้วยอาวุธในการส่งออกทั้งสินค้าที่คุณภาพดีและราคาที่จับต้องได้ทำให้สามารถขยายการเติบโตในต่างประเทศ รายงานโดยคุณอีจีอันค่ะ อะโทมี่ติดอันดับ 10 ของบริษัทขายตรงระดับโกลบอล นิตยสารแวดวงบริษัทขายตรงของอเมริกา Direct Selling News ระบุว่า อะโทมี่ติดอันดับ 10 ในลิสต์ 100 ธุรกิจโกลบอลด้วยยอดขายส่งออกกว่า 54,000 ล้านบาท เป็นครั้งแรกที่ได้ติดอันดับท็อป 10 ในโพลนี้ ด้วยการยอมรับจากผู้บริโภคทั่วโลกเกี่ยวกับสินค้าที่ดึงดูดของอะโทมี่โดยยอดขายโกลบอลของอะโทมี่ปีที่แล้วคือ 54,000 ล้านบาท และได้รับการจดทะเบียนด้วยยอดทั้งสิ้น 87,000 ล้านบาท ในปี 2019 อะโทมี่ทำยอดขายได้ทั้งสิ้น 47,400 ล้านบาท ปี 2020 57,000 ล้านบาท และแม้จะมีวิกฤตโควิด -19 ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา แต่เราก็ยังเติบโตถึง 50% ด้วยการผลิตสินค้าภายใต้กลยุทธ์ คุณภาพดีราคาย่อมเยา เหมือนกันกับการผลิตในประเทศ โดยเฉพาะสินค้าประเภทสุขภาพเฮโมฮิม และประเภทความงาม Absolute Cell Active Skincare ที่เป็นสินค้าตัวเด่นของอะโทมี่แล้ว Absolute Cell Active Skincare ได้ปลุกกระแส K-Beauty ขึ้นมาอย่างรวดเร็วด้วยครีม Nutrition และล่าสุดในวงการเครื่องสำอาง ก็ได้รับรางวัลเชิดชู ด้านเทคโนโลยี จากพระเจ้าเซจงมหาราช ยิ่งกว่านั้นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเฮโมฮิมก็ทำการเติบโตอย่างต่อเนื่องมากที่สุด เป็นสินค้าขายดีตลอดกาล 7 ปีซ้อน และปีที่แล้วยอดขายรวมทั้งในและต่างประเทศ ก็ทะลุไปกว่า 11,000 ล้านบาท เกิดเป็นสถิติใหม่อยู่ตลอดในทุกปี และปีนี้ก็มีแผนที่จะเพิ่มเติมสร้างกระแสเพื่อต่อยอดธุรกิจต่างประเทศขึ้นไปอีก ปัจจุบันอะโทมี่เปิดสาขาต่างประเทศแล้วกว่า 24 ประเทศ ในปีนี้ก็ได้เปิดสาขาใหม่เพิ่มขึ้นทั้งอุซเบกิสถาน มองโกและบราซิลเป็นต้น และยิ่งไปกว่านั้นเรามีเป้าหมายจะเริ่มสร้างธุรกิจอะโทมี่ในทวีปยุโรปถึง 27 ประเทศ ภายในครึ่งปี 2022 โดยเริ่มต้นที่เยอรมัน โดยเราได้มุ่งพากลยุทธ์กระจายสินค้าไปพร้อมทั้งพาสินค้าคุณภาพดีราคาจับต้องได้ ไปบุกตลาด และสร้างแผนการตลาดที่เฉียบคมเพื่อจะดึงดูดชาวยุโรปอีกด้วย
เราตั้งใจจะเริ่มต้นการทำธุรกิจให้สำเร็จด้วยการเติมแต่งและเพิ่มกลยุทธ์สำหรับลุยตลาดยุโรป เพื่อให้เข้ากับวัฒนธรรมของยุโรปโดยเฉพาะ และเรายังจะยึดหลักกลยุทธ์เดิมของอะโทมี่ไว้ด้วยครับ เราจะทุ่มเทพา Hero Products ของเราทั้งสองตัวไปตามเป้าหมาย เรากำลังเตรียมตัวพาสินค้าทางด้าน beauty และเสริมอาหารไปปลุกกระแส K-Culture และจะเอาสินค้าด้านอาหารไปปลุกกระแส K-Food อีกด้วยครับ
เรากำลังจะโชว์ศักยภาพของธุรกิจเครือข่ายของเราในตลาดต่างประเทศด้วยสินค้าที่โดดเด่นและเฉียบคมของเรา จากสำนักข่าว Money Today EGN รายงานค่ะ